ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่เนี่ย จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองซึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรนะก็ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวกันแล้วฝนก็ตกด้วยโอ้โหนะครับของวาลานก็คงจะต้องไปดูเป็นวันอาทิตย์ละกันนะเพราะว่าให้มันพ้นฝนไปก่อนเดี๋ยวมันตากไม่แห้งนั่นเองแล้วก็จะมีคันหนึ่งนะครับที่เป็น V-Cross คือหลายๆท่านถามมาว่า สีส้มนะครับมันผลิตหรือไม่ผลิตไอ้ตอนไปอบรมก็เหมือนว่าเราฟังเขาไม่ชัดหรือว่าไงไม่รู้บอกว่าสีส้มไม่ผลิตและไม่ผลิตทุกไม่ผลิตทุกรุ่นเลยเอาจริงๆแล้วนะครับ V-Cross เป็นแคปมันยังมีอยู่นะเออลูกค้าบอกมาเราเราโพสต์ YouTube ไปใช่ไหมบอกเอ๊ะทำไมยังดูในเว็บไซต์ยังมีเรามาเปิดดูแคตตาล็อกเอาเฮ้ยมันมีจริงๆด้วยนะแล้วก็ตัว V-Cross M เฮ้ยผมยังดูใน ในเว็บไซต์ของ Isuzu ยังมีเลยนะเอามีจริงๆด้วยนะครับหลายๆครั้งเราได้ความรู้จากลูกค้านะครับแล้วก็เคสนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครจะขี้ตั๋วลูกค้าก็ดูดีๆนะ <laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นรถที่ทาง เอฟ ซี ขอมานะว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่ทาง เอฟ ซี ขอมาโดยรุ่นนี้นะครับมันชื่อว่าเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เป็นของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับรุ่นนี้เราสังเกตได้ดูจากลายล้อ Max ของเขานะครับมันจะเป็นเจ้าตัว Max ลายใหม่นั่นเองซึ่งสีนี้นะครับพี่ต่ายดูเจ้าตัวแคตตาล็อกมาแล้วมันไม่มีสีส้มชัวร์ๆแล้วก็วันนี้เราอาจจะใช้เวลาเร็วนิดนึงนะเพราะว่าพี่ต่ายหาจังหวะได้แวบเดียวนะครับที่ฝนมันหยุดตกแล้วก็ตอนนี้มันกำลังจะตกมาอีกแล้วรุ่นนี้ตัดสีส้มออกไปชัวร์ๆนะครับและสีที่เราเห็นมันก็จะเป็นสีดำรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับไปชนกับเจ้าตัว X Series Speed ตัวเตี้ยนั่นเองเราจะได้ชุดไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี แล้วก็ไฟแบบ Multi Function Daylight นะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันรุ่นนี้เขาจะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวไฟตัดหมอกมันจะไม่ใช่ แอล อี ดี เหมือนตัวเกรด Z แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมีมาให้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆนั่นเองแล้วตัวโลโก้ของ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมให้ความหรูหรามากๆกระจังหน้าสองชั้นนะครับตัดด้วยสีเทากับสีโครเมียมระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเจ้าตัวเบรก เอ บี เอส นะครับตัวนี้สำคัญมากๆเลยมันช่วยให้นะครับล้อของรถเนี่ยทั้งสี่ล้อไม่ล็อกตายพูดง่ายคือมันไม่ลากล้อนั่นแหละภาษาชาวบ้านนะครับถ้ามันไม่ลากล้อแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรายังสามารถควบคุมทิศทางได้อยู่เวลาที่เราเบรกฉุกเฉินนะครับมันก็จะมีระบบช่วยเสริมแรงเบรกอัตโนมัตินะครับเพื่อให้เราไม่ต้องเหยียบเบรกมากเกินไปนั่นเองเดี๋ยวจะเจ็บขานะเอาทีนี้เรามาดูกันบ้างเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวล้อแม็กซ์ของเขานะครับมันมาพร้อมกับตัวล้อแม็กซ์ลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองซึ่งมาด้วยสีบรอนซ์เงินน็อตล้อก็ หก ตัวนะครับให้ความแข็งแรงทนทานมาพร้อมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ในส่วนของตัว ตัวเขาเรียกว่าคาลิปเปอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่มาพร้อมกับลูกสูบคู่นั่นเองมันจึงทำให้หยุดได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วตัวนี้นะมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวระบบกันสะเทือนที่ด้านบนนะครับเขาเรียกว่าเจ้าตัวปีกนกเห็นไหมปีกนกมันจะมีสองชั้นนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมันมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยฐานล้อตัวนี้นะครับของเขามันจะยาวถึง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนั่นเองแล้วก็ความกว้างของฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรโอ้โหทั้งกว้างแล้วก็ยาวขนาดนี้มันจึงทำให้การยึดเกาะถนนและการทรงตัวนี้เป็นเยี่ยมจริงๆนะครับตัวนี้บันไดข้างของเขาเนี่ยก็มีมาให้เป็นสี two-tone นะด้านบนจะเป็นสีดำด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองส่วนกระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับ นอกจากเขาปรับด้วยไฟฟ้าด้านข้างของมันเนี่ยยังมีการติดตั้งเจ้าตัวไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี ให้ด้วยเทียบเท่ากับพวกเกรด Z แซด พี เอ็ม เลยทีเดียวนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้สัญลักษณ์ของ Highlander ขับเคลื่อนสองล้อยกสูงก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมนั่นเองใบปัดน้ำฝนนะครับรุ่นนี้ก็เป็นใบปัดน้ำฝนแบบมาตรฐานนะแต่ว่าปัดได้สะอาดเหมือนกันอันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเสาอากาศที่ออกแบบให้มีความสั้นรับสัญญาณได้ชัดเจนเหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เขาใช้กันนะครับหรือแม้กระทั่งตัว เอ็ม ก็เถอะแล้วก็ตัว แอล ดี เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเขาไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับในส่วนของมือจับเนี่ยหรูหราด้วยมือจับแบบโครเมียมนั่นเองตัวกระบะของเขาต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ออกแบบให้กระบะนะครับมีมิติที่กว้างแล้วก็ใหญ่นะครับมันจึงทำให้บรรทุกได้เยอะนะครับลดผลเขาเรียกว่าลดต้นทุนต่อเที่ยว ถ้าลดผลกำไรต่อเที่ยวจะทำไปทำไมวะนะครับลดต้นทุนต่อเที่ยวนะครับมันจึงทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองไม่หนำซ้ำนะครับตัวกระบะมันเนี่ยยังเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับมีความแข็งแรงทนทานลดโอกาสในการเกิดสนิมนั่นเอง ตัวนี้ที่เราเห็นมันจะเป็นเจ้าตัวไล่ฟ้าด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่ารุ่นอื่นมีแบบไหนมันก็ไม่พลาดที่จะมีตามกันแบบติดๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โหอันนี้ยางยังใหม่เลยนะนะครับเหยียบน้ำฝนมาใหม่ๆตัวนี้เป็นลายยางใหม่ๆของเขานะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาว่ารถออกจากโรงงานศูนย์กิโลเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องขับรถออกมาจากลายการผลิตแล้วก็ต้องมีการ test นั่นเองซึ่งมันไม่สามารถแบกออกมาได้นะมันหนักนะ <laughs> ตัวนี้ยางที่ให้เป็นยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางของมันก็จะเป็น สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นั่นเองตัวนี้แตกต่างแค่ตัว ระบบเบรกของเขานะครับด้านหลังมันก็จะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกตัวเชสซีเนี่ยมันออกแบบให้มีความใหญ่มากๆนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความปลอดภัยสูงตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหน้ามันเป็นคอยสปริงใช่ไหมด้านหลังมันก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบโดยแหนบนะครับยกสูงทุกรุ่นจะใช้เพียงแค่สามแผ่นเท่านั้นเองเป็นแหนบที่มีความเหนียวแล้วก็ความนุ่มนวลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวตัวการวางตำแหน่งของมันเนี่ย จะวางไว้บนเพลานะครับมีโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วยช่วยให้มันนุ่มไอ้นุ่มแล้วก็หนึบนั่นเองแล้วก็ตัวจุดต่ำสุดของรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นขอบสิบเจ็ดนะก็จะอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นสิบแปดก็จะอยู่ที่สอง ร้อยสี่สิบ นั่นเองไฟท้ายของเขานะครับด้านนอกเนี่ยเลนของเขามันจะเป็นแบบเลนใสใช่ไหมแต่ว่าด้านในมันก็จะมีการรมดำตัวหลอดของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายหรือไฟเบรกนะครับมันก็จะใช้แบบ แอล อี ดี ทั้งคู่เลยกันชนท้ายก็ไม่ต้องมาซื้อเพิ่มนะเกรด Z ใช้ยังไงมันก็ใช้อย่างนั้นขาดแค่เจ้าตัวโลโก้ที่เป็น แอล ดี เอ เท่านั้นเองตัวนี้นะครับมือจับของเขาเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยเอาอันนี้ก็จะเป็นภายนอกของเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ซึ่ง เอฟ ซี บอกว่าถ่ายให้ดูหน่อยจองไว้แล้วนะครับซึ่งรถมันก็มาพอดีได้จังหวะได้จังหวะนะของคนอื่นก็เดี๋ยวทยอยถ่ายให้ไปตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามันมีความหรูหราสักเพียงใดซึ่งวันเสาร์เราก็เพิ่งถ่ายสีดำไปแต่เป็นเกรด Z วันนี้เรามาดู แอล ดี เอ กันแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเทียบรุ่นมานะรอให้สีเดียวกันของสี่ประตูมันมาก่อนเดี๋ยวจะเทียบแบบจังๆเลยทีเดียวแต่ตอนนี้นะครับวันพรุ่งนี้เราอาจจะได้เทียบเป็นตัวแคปชนแคปก็ได้นะมือตัวนี้นะครับจะมีมือเปิดประตูมาให้นะครับแล้วก็บานแคปของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างมากๆเลยเปิดปิดได้มากถึงเก้าสิบองศานะครับทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็จุดยึดของมันเนี่ย มันมีให้มากถึงสองจุดนะครับก็แน่นอนแหละความแข็งแรงทนทานมันก็เป็นที่ไว้วางใจได้ในส่วนของบริเวณเจ้าตัว Space Cab ของเขาออกแบบให้มีความกว้างนะครับนอกจากที่ประตูมัน กว้างแล้วนะครับแคปมันก็กว้างด้วยมันจึงทำให้เราเข้าไปใช้สอยพื้นที่บริเวณ Space Cab ได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองพื้นห้องโดยสารของมันก็จะเป็นเจ้าตัวพรมสีดำนะครับตัวที่เราเห็นตอนนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัว ช่องที่สำหรับเก็บตัวอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นตัวถอดยางอะไหล่เป็นตัวแม่แรงนะครับตัวนี้ด้านหลังมันก็จะมีการบุนุ่มมาให้ช่วยด้วย บุนุ่มมาให้ด้วยเช่นเดียวกันเออมันเป็นอะไรกันวันนี้นะ เวลาที่เรานั่งเอาพูดตรงๆเลยนะมันทำให้ไม่เจ็บหลังนะวัตถุประสงค์ของมันนะครับถ้าเจ้าของที่มีต้องการแบบการทะนุถนอมมาวางเนี่ยตัวนี้มันก็ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะแต่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวใครนั่งแคปหลังก็นั่งได้นะแต่ว่าตัวพรบมันไม่ได้มีความคุ้มครองเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวลำโพงที่อยู่ด้านบนด้วยหรือว่าหลายๆที่หลายๆท่านก็เรียกว่าลำโพง surround sound นั่นเองไฟส่องสว่างตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันทีนี้เราไปดูแผงประตูด้านข้างกันบ้างเจ้าตัวแผงประตูของเขาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวผ้าบุนุ่มที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับสีดำสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันก็จะเป็นสีดำตัวนี้ปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าแล้วตัดมาถึงเจ้าตัวเบาะของเขาเองเนี่ยพี่ต่ายก็ต้องยอมรับเลยว่าเบาะของ Isuzu D-Max นะครับสวยทุกรุ่นเลยมันดูสปอร์ตจริงๆไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะหนังตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตนะครับข้อดีของการใช้เบาะผ้าเนี่ยมันนอกจากให้เขาเรียกว่าอากาศที่มันไม่ร้อนแล้วเวลาที่เรานั่งคือพูดง่ายเบาะมันไม่ร้อนนั่นแหละเวลามันตากแดดหรือว่าเวลาที่เรานั่งไปนานๆ การนะครับสภาพของมันที่ยังสามารถใช้งานคือมันคงรูปได้นานมันไม่ยับยุยี่ง่ายๆนั่นเองพูดง่ายๆมันมีความเหนียวแล้วก็ทนทานนั่นแหละ แอล ดี เอ ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวกุญแจรีโมทแต่ว่าไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้พวงมาลัยของมันนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับไม่มี cruise มาให้นะแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันยังสามารถใช้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ตามปกติเลยแล้วพวงมาลัยของมันปรับได้มากถึง สี่ระดับนะครับแล้วอันนี้ก็จะมาพร้อมสี่ทิศทางเอาตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดที่ออกแบบให้มีการเข้าใจได้ง่ายๆนะครับเวลาที่เรามองนั่นเองเอ๊ะทำไมใช้คำพูดแปลกๆว่าวันนี้ <laughs> คือพูดง่ายพวกสัญญาณไฟต่างๆมันออกแบบให้เราเข้าใจง่ายนะเออดูปุ๊บรู้ปั๊บเออประมาณนี้ต้องแปลเป็นไทยให้อีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ไงไอ้คนพูดมันจะงงนะบัวตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับมันก็จะมีการเขาเรียกว่ามาในโทนสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทาตรงนี้นั่นเองระบบความบันเทิงของมันเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึงเจ็ดนิ้วมันเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะ เอาแล้วก็ตัวนี้นะครับมันสามารถแยกฟังก์ชันการทำงานด้านซ้ายด้านขวาได้รองรับสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS นะครับรุ่นที่มันรองรับเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เลยตัวแอร์ของเขานะครับออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมันมีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้รุ่นนี้นะครับก็ จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ทั้งเกียร์อัตโนมัตินั่นเองในตัวยกสูงตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดให้อัตราทดที่ต่อเนื่องกระปุกเกียร์ของมันเนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับสั้นกระชับเข้าเกียร์ได้ง่ายนั่นเองเอาทีนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะ มันเป็นเวียนเช็ดรถวันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปเช็ดรถฝนตกด้วยเช็ดรถยากแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับตัวนี้มันให้แรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับจะสูงถึงสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนั่นเองเอาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับของเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีดำราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ